สวัสดียามบ่ายค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ของเจ๊ดารุ่งเจริญทรัพย์นนทบุรีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเจ๊ดาก็เลี้ยงไก่เสร็จแล้วนะคะทำคลิปเสร็จแล้วทำอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็ท่านใดนะคะที่นัดหมายจะเข้ามาเที่ยวหาก็ยินดีต้อนรับนะคะ พี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากเข้ามาอุดหนุนไก่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่หนุ่มไก่สาวนะคะ ไก่ชุดลูกลุงเปลี่ยนใกล้จะหมดรุ่นแล้วนะคะ พี่น้องยังไงท่านใดที่ยังไม่มีลูกลุงเปลี่ยนเซียนก๋อยนะคะ ถือว่าน่าเสียดายเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเจ๊ดาจะไปให้เจ้าเค้กนะคะ ไล่ตอนจับเข้าเล้ามาให้เจ๊ดาอีกนะคะ เป็นกระทงกระทงค่ะ เพราะว่าพี่น้องบอกว่าชอบอยากเอาไปเลี้ยงดูแลเองนะคะ อายุ 6 เดือนเศษๆราคาตัวละ 4,000 ถือว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนมากๆนะคะ พี่น้องบอกมานะคะ ยังไงฝากพ่อแม่พี่น้องคอยติดตามผลงานดีๆของเจ๊ดารุ่งเจริญทรัพย์เจ้าเก่าคนเดิมคนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยากได้สายพันธุ์ดีๆของเจ๊ดานะคะ สามารถติดต่อสอบถามแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ 0614066397 นะคะพ่อใหญ่นะคะ ลุงเปลี่ยนเซียนก๋อยนะคะ ยืนเด่นตระหง่านอยู่สุ่มหน้าเลยนะคะ กับลูกสาวของเขานะคะ นี่นะคะ ลุงเปลี่ยนเซียนก๋อย พ่อพันธุ์หลักแชมป์8ไฟต์นะคะ ให้ยืนเด่นๆหล่อๆเป็นพ่อใหญ่ของซุ้มนะคะ ตอนนี้